มึงมาหยังก็เดี๋ยวนี้เมียง ฮะ มึงมาอีหยัง ลงไปแม่ เมียง ไปหาเขาพุ่นไป ไป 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 สิย่างนำก้นคนมาอีหยังหวา ไปหาชีวีไป ไป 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 ไปหาชีวีพุ่นแม่ โอ้ย ก็จะเถอะ มันบ่แม่นลูกน้อยอ้อยฮัก ก็จะย่างนำก้นเลย ไป ลงไป ลงไป มา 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 มาพี้ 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 มา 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 บ่ทันได้หยอกจักเทื่อติมื้อนี้ อย่าฟ้าวหยอกเขามื้อนี้ บ่มีกำลังใจสิหยอก ไป ลงไปหาเขาพุ่น ไป ไปวะ มันสิเหยียบต้นบักฮุ่งเขา โอ้ย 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 มันสิเหยียบต้นบักฮุ่ง โอ้ บักแห้งวะนี่แม่ ไป ลงไป กินนี่แม่ล่ะหญ้าแม่ โอ้ย ลงไป ลงไป จะคักเลยโถย ไป ลงไป ลงไป <laughs> ไปชีวี พามันไปทางพุ่นชีวีไป ไป ลงไป ลงไป โอ้ย บักแห้งมึงเอ้ย มึงมาวนมาเวียนอิหยังอยู่นี่เดี๋ยวนี้ มา มา เสียวี กูสิพามาพี้ มันมักวนตัวบักแห้งมันนี่ ทางพี้ มา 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 เอา ถกออกนี่แม่ละขาแม่ มาพี้ โอ้ย เห็นว่าก็ได้เนาะ โอ้ย บ่ได้ไปถ่าย